วิเคราะห์เจาะลึกต้นข้าวสุปรียา จากเวทีดวลเพลงชิงทุน สู่ปรากฏการณ์ฉายาธิดาลูกทุ่ง เธอคนนี้จะดังไกลได้แค่ไหน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินช่องตลาดข่าวอีกเช่นเคย และก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราอยู่เสมอมา แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยแล้วก็อยากทราบเนาะว่าเออหลายๆคนเนี่ยมีการวิเคราะห์ออกมาบ้างแล้วแหละว่าน้องต้นข้าวเนี่ยจะมีการดังไกลได้แค่ไหน แต่ตรงนี้นะคะขอย้ำว่าความดังของน้องนะน้องเคยพูดแล้วว่าน้องความดังไม่จีรังยั่งยืน น้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วน้องก็จะโฟกัสในเรื่องการเรียนไว้อันดับแรก ความดังไม่จีรังยั่งยืนนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าแม่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามน้องก็คอยสนับสนุนแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องอยู่ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย และอีกเรื่องนึงที่จะมาอัปเดตให้ฟังคือสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้าไปชมคอนเสิร์ตครั้งที่สองของทางน้องต้นข้าวสุปรียา ทางเพจดราม่าไทย สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังดูได้เช่นเคยค่ะ บัตรราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ชมแบบออนไลน์ผ่านทางดราม่าไทยได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูย้อนหลังหรือใครที่ยังไม่เข้าไปชมนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตสดนะคะ มันเป็นการอัดเทปวิดีโอไว้ เทปเทปนี้จะอยู่ในใจแล้วก็ในสายตาของทุกคนไปตลอดไปค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูสำหรับบทวิเคราะห์เจาะลึกของทางน้องต้นข้าวสุปรียา จากเวทีสู่ปรากฏการณ์ธิดาลูกทุ่ง ว่าเธอคนนี้จะดังได้ไกลแค่ไหน น้องต้นข้าวสุปรียาสร้างปรากฏการณ์ความฮือฮาบนรายการชื่อดัง นั่นก็คือรายการดวลเพลงชิงทุน จนเธอได้คว้าแชมป์ตำแหน่งที่ หกสิบแปด สมัย มาครองได้สำเร็จ ต้นข้าวสุปรียาไม่ได้หายไปกับกระแสจนจบลง แต่เธอกลับกลายเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่ถูกจับตามองมากๆในยุคนี้ ด้วยกระแสความนิยมที่พุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง แม้จะยังไม่มีเพลงเป็นของตนเอง แต่งานแสดงของเธอนั้นมีไม่ขาดสาย แฟนคลับที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และช่อง YouTube มากมายที่ต่างหยิบยกเรื่องราวของเธอมานำเสนอ ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงกระแสความร้อนแรงนี้ จนเกิดคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่าต้นข้าวสุปรียาจะเป็นเพียงดาวส่องแสงแค่ช่วงหนึ่ง หรือจะก้าวขึ้นสู่การเป็นธิดาลูกทุ่งอย่างที่แฟนๆตั้งความหวังไว้ ซึ่งปัจจัยนะที่ทำให้ทางน้องต้นข้าวเนี่ยมีกระแสอย่างต่อเนื่องก็คือ หนึ่ง พลังเสียงและเสน่ห์เฉพาะตัว ต้นข้าวสุปรียามีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และเข้าถึงอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง ประกอบกับเสน่ห์ที่มาจากความเป็นธรรมชาติ อ่อนน้อมถ่อมตนและความจริงใจ ที่ทำให้เธอแตกต่างจากนักร้องคนอื่นๆ และสามารถครองใจแฟนคลับได้อย่างรวดเร็ว สอง ฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง แม้จะยังไม่มีผลงานเพลงเป็นของตนเอง แต่การที่มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นและพร้อมที่จะสนับสนุนทุกกิจกรรม ที่เป็นปัจจัยสำคัญให้เธอยังคงอยู่ในกระแสอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับของเธอเปรียบเสมือนพลังขับเคลื่อนที่ทำให้เธอนั้นมีชื่อเสียงของเธอยังคงอยู่และยังคงพูดถึงอยู่เสมอ สาม กลยุทธ์แบบสร้างกระแสจากคอนเทนต์ การที่ไม่มีเพลงเป็นของตนเองกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบ เพราะทำให้ยูทูบเบอร์และสื่อออนไลน์ต่างๆ หันมานำเสนอเรื่องราวของเธออย่างต่อเนื่องทั้งคลิปการร้องเพลงคอนเสิร์ตการไลฟ์สไตล์ส่วนตัว ทำให้เธอนั้นยังคงมีความน่าสนใจให้คนทั่วไปได้อย่างสม่ำเสมอ เธอคนนี้จะดังไปได้ไกลแค่ไหน นี่คือคำถามที่หลายท่านอาจจะสงสัย การจะขึ้นแท่นเป็นศิลปินแนวหน้าได้อย่างยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระแสในระยะเวลาสั้นๆ แต่ขึ้นอยู่กับผลงานที่จะกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถในระยะยาว และนี่คือจุดที่ทางน้องต้นข้าวต้องเผชิญความท้าทายต่อไป จุดที่ทางน้องต้นข้าวต้องพิสูจน์ต่อคือ หนึ่ง การมีเพลงฮิตเป็นของตนเอง ความสำเร็จในระยะยาวของศิลปินวัดจากเพลงฮิต ต้นข้าวจำเป็นต้องมีเพลงที่สะท้อนถึงความเป็นตัวตน การเข้าถึงคนฟังได้เพื่อสร้างฐานแฟนคลับเพลงใหม่ๆและขยายกลุ่มเป้าหมายได้กว้างขึ้น สอง การพัฒนาและสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่อง เมื่อน้องมีเพลงเป็นของตนเองแล้ว การคงมาตรฐานและการพัฒนาตนเองให้ทันสมัยอยู่เสมอ ทั้งในด้านการร้อง การแสดง การเลือกเพลง นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอนั้นรักษาความเป็นเธอได้อย่างยั่งยืน สาม การบริหารจัดการชื่อเสียง เมื่อมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น การบริหารจัดการภาพลักษณ์ การรับมือกับกระแสต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เธอนั้นดำรงความเป็นศิลปินในคุณภาพวงการได้อย่างยาวนาน ในบทสรุปครั้งนี้จากการวิเคราะห์ ต้นข้าวสุปรียามีศักยภาพและความพร้อมที่จะก้าวขึ้นเป็นธิดาลูกทุ่ง อย่างที่แฟนๆคาดหวังไว้ เพราะเธอมีสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือพรสวรรค์และเสน่ห์ที่หาได้ยาก สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไป คือการที่เธอนั้นมีผลงานเพลงเป็นของตนเอง ที่จะมาเป็นเครื่องยืนยันความสามารถและเป็นใบเบิกทางให้เธอได้ก้าวสู่เส้นทางที่ไกลแสนไกลกว่าเดิม หากเธอสามารถมีเพลงฮิตที่โดนใจคนไทยได้สำเร็จ ชื่อของต้นข้าวสุปรียาจะไม่ใช่แค่กระแส แต่จะกลายเป็นหนึ่งในตำนานของวงการลูกทุ่งอย่างแน่นอน นี่นะคะทุกคนก็เป็นสิ่งที่วิเคราะห์ออกมาในเรื่องของน้องต้นข้าวสุปรียา หลายๆคนนะคะอาจจะแบบว่าต้นข้าวไม่จำเป็นต้องมีเพลงเป็นของตนเองก็สามารถดังได้ แต่ในที่นี้ ก็ต้องยอมรับว่าต้นข้าวเนี่ยอนาคตอาจจะต้องมีเพลงเป็นของตนเองเพื่อที่จะเป็นการยืนยันและการันตีความดังของเธออย่างยาวนาน ยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณแม่พุ่มพวงที่น้องเนี่ยเป็นไอดอลน้องยกแม่พุ่มพวงเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีของน้อง แม่พุ่มพวงแม้กายจะไม่อยู่แล้ว แต่ชื่อของแม่พุ่มพวงและบทเพลงของแม่พุ่มพวงยังคงดังก้องหูของชาวไทยอยู่ณปัจจุบัน และรวมถึงเหล่าลูกทุ่งธิดาลูกทุ่งราชินีลูกทุ่งที่ได้มีการ เสียชีวิตไปแล้ว หรือเหลือไว้เพียงแค่ตำนานหรือบทเพลงก็ยังคงดัง แล้วยังคงมีคนจารึกอยู่ อย่างเช่นคุณพ่อสายันสัญญาอย่างนี้นะคะทุกคนเป็นการรำลึกถึงอยู่ตลอดเวลาคุณแม่พุ่มพวงแบบนี้คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ทุกคนที่เคยเป็นตำนานมาก่อนย่อมมีการโดนรำลึกถึงนี่คือความดังอย่างยาวนานและต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวต้นข้าวเองเชื่อว่าในอนาคตถ้าน้องโตกว่านี้ แล้วน้องมีกระแสมากขึ้นไปกว่านี้ เชื่อว่าน้องต้นข้าวจะขึ้นแท่นเป็นธิดาลูกทุ่งตามความคาดหวังของทาง เอฟ ซี อย่างแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้ต้นข้าวสุปรียาก็ยังคงเรียนหนังสือและยังคงเอาการเรียนเป็นอันดับหนึ่งอยู่ ยังไงก็รอติดตามกันค่ะ